อยากผ่อนเท่าไหร่บอกได้เลยนะครับนนท์จัดให้นะครับผมกับคันนี้เลยนะครับเป็นตัวนิสสัน Navara ครับ NP 300 ปี 2017 นะครับสภาพดีมากนะครับตัวนี้ สวยมากนะครับเดี๋ยวดูพาไปดูด้านหลังด้วยกระจังหน้าของเดิมจากของนิสสันนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วนะครับคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะล้อแม็กก็ล้อแม็กเดิมจากโรงงานด้วยมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมด้วยนะมือจับเป็นแบบโครเมียมด้วยตัวนี้คิ้วกันสาดที่ตรงรุ่นนะ NP 300นะครับระบบเบรกนะครับผมคู่หน้าเป็นดิสคู่หลังแบบเป็นดรัมนะครับผมด้านหลังครับไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนนะครับมาที่ปัดน้ำฝนด้วยนะตัวนี้เป็นแคลิบอยนะมีกล้องมองหลังอยู่ด้านล่างตรงนี้นะตัวนี้เป็น Navara NP 300ไปดูข้างในหน่อยนะ แคลิบอยจัดมาให้เรียบร้อยนะสภาพดีมากแม็กไลเนอร์นะครับสภาพดีตรงรุ่นของนิสสันเลยภายในสภาพดีมากนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม2บานนะครับเป็นออโต้บานคนขับด้วยคอนโซลอยู่ในสภาพดีสีดำดูดีดูดีดูดุมากเลยนะครับไม่มีแตกด้วยนะครับพวงมาลัยสภาพดีเช่นกันเป็นแบบ multifunction ด้วยเลขไมล์ได้มาที่ 112,000 นิดๆเองนะครับผมหน้าจอ Android นะครับแอร์วิทยุเดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้ด้วยเบาะผ้านะครับสีดำนะครับสภาพดีเลยเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันต่อนะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องอยู่ในสภาพดีเดิมๆทั้งคันนะครับ คานหน้าซ้ายขวาแก้มหน้าซ้ายขวารวมถึงฝากระโปรงเนี่ยเป็นของเดิมทุกอย่างไม่มีแกะเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะสีเดิมทุกชิ้นนะครับพร้อมใช้งานมากนะครับเดี๋ยวเราเปิดราคากันเลยนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Navara NP 300นะครับปี 2017 นะครับราคาอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนไหวเท่าไหร่บอกผมได้นะครับอยากผ่อนเท่าไหร่จัดมาให้หมดเลยนะครับผมนนท์จัดให้นะครับมาเอาไปเลยครับ